เอาพี่น้องมาเลาะสวนสัตว์
Ah oui, on a des aussi, t'as vu? Ah, ça coule là, non?
มานอนนอนหลับ
Ils ont de l'air. Enfin, de l'eau, pardon.
แพนด้าแพนด้าหูแพนด้าอยู่กับปลาหน่อไม้โอ้หลับสบายแท้พูดนะเออมึงถานอนไหม <laughs> ถานอนแม่หลับสบายแท้แพนด้าหูพี่น้องมึงถานอนถานอนเนาะตาฮักแท้แพนด้าหูคือหมาเนาะคือแมวคือแมว
Ah bah oui, il y en a encore plus <laughs>
โอ้ มานอนสำบาย แท้มื้อนี้
Ils sont tous à fond à fond là.
ตัวคือตัวขี้คร้านแต่ฮะลูกคือตัวปลาเจเนาะ
C'est bien en vrai, ils ont de l'eau.
Ah ouais, là, ils sont cool là, oui.
เบิ่งตัวอันนี้พี่น้องเขาเอิ้นตัวอิหยังวะล่ะ
C'est quoi comme animal ça?
ยังว่าคือตัวขี้คร้านน่ะ คือปลาไคเซอร์ ได้พ่อ
On dirait un putois, tu sais, un peu.
บ่จะเขาซ้อมปลาไคเซอร์
Le binturong.
เออว่านั่นหม่องนอนแหม
Oui, ton agneau,
เออ
tout au fond, tout là.
เออเพราะว่าน้ำเออน้ำเข้าไปแล้วล่ะ
Non, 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 non.
เออเอาหน้าใส่น้ำมันร้อนเนาะ
ตัวนี้ตัวน้อยๆตาหักตัวเบบี
ใส่ลูกก็อ๋อลูกอยู่นี่ติเออ
ตัวนี้ตาหักตาหัก
สำบายเนาะวันนี้กอไผ่เต็มอยู่พี่น้องข่อยมาเอาหน่อไม้บ่ได้ <laughs> กินใบไผ่กินใบไผ่แล้วพี่น้อง
C'est pour ça qu'elle est venue te voir les Mélanie, parce qu'elle est à côté en fait.
แพนด้า เออ
Oui, elle est juste à côté.
เขากินใบไผ่แพนด้ากินใบไผ่อ้าวบ่อยากเจนี่ตาหักหามึงแล้วลิงใช่ไหมบ่อยากกินใบไผ่เจ นี่
Ouais, ils sont mignons, ils sont.
หมีแพนด้าหมีแพนด้าแผ่นหมีแพนด้ากินใบไผ่
Ouais, mais moi, elles sont à fond pareil que les autres. Hein.
เฮ้ยเฟโกโดโด
Et puis c'est pas des petites meumeuses, hein.
งัวเลยควายพี่น้องอันว่าแพนด้าดักโอ้ย
Le kangourou, il est à fond quelque part dans l'herbe, le kangourou.
กองกูฮูมาแม่แซ่บเลยกองกูฮู
On peut faire le tour pour le voir par le côté.
เอาบางควายฝรั่งพี่น้องเอ้ยควายเขาเลยเอาบางไงเขี้ยวเอียงลอยลายลอยลายอยู่เออควายตัวบางไงเนาะได้ซีนหลายเลยนี่นกพิราบได้โอกาสมากินของฟรีเอาน่ะพี่น้องเฮ็ดบ้านให้ดีเนาะโตยังนี่ งามบ่พี่น้อง เวลามานั่งนี่แม่ถ่ายรูปให้ บินบ่เป็นเด้นี่พี่น้อง หนีก็บ่ได้เห็นบ่ ขาแม่เออเกิดมาก็สูงโลดเนาะเบิ่งคอเพิ่น พุ่นน่ะคอเพิ่นแหม เออ เบิ่งขี้โกพี่น้องขี้โก ขี้โกจิ้งหรีดจิ้งหรีดท้องไข่ จิ้งหรีดท้องไข่สิออกลูกอยู่ อันนี้เป็นตู้เนาะตู้โชว์โชว์ขี้โกของขี้โก ขี้โกก็ได้ให้จ้างเขาเบิ่งได้ขี้โกซื่อๆจิ้งหรีดก็จ้างเขาเบิ่งว่านี่ มีฮอดขี้ต้มปากเลยพี่น้องบ่ทายให้เบิ่ง มึงนี่ขี้โก <laughs> ขี้โก <laughs> อันนี้งูหยังลูกงูเด้ ไปเบิ่งไปเบิ่งงูมันเคยใช้ตัวมันน่ะ งูหยังเนี่ย งูเขียว โอ้ยงูเขียวก็ได้จ้างเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะงูเขียวหางแหม พี่น้องมึงตั๊กแตนเอาไปขัวเนาะพุ่นน่ะตั๊กแตนไง อ๋อ ตั๊กแตนชื่อว่าควิเกพุ่นน่ะ เบิ่งเลยพี่น้อง ตั๊กแตนบ้านเฮา พุ่นน่ะโอ๊ย นั่นน่ะ กระปอมเขียว กระปอมเขียวใหญ่ อ๋องูใหญ่พี่น้อง เออไปพอในป่าสิเนาะมีปลาเห็ดเนาะคือผักเนาะ Il est trop gros celui-là.
Là, on dirait un arbre.
<laughs> Il est trop gros.
Ça pense dangereux.
Regarde sa tête, chérie. Je vois sa tête, hein. กับแก่ก็มีพี่น้องกับแก่ กับแก่ Il est tout vert. Regarde, il est tout vert. ลิงน้อย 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 บ่มีเวียกมาหาเบิ่งสัตว์พี่น้อง <laughs> มาหาเบิ่งสวน มาหาเบิ่งสัตว์
Ce bâtiment.
Ouais, très grand. เอามาใกล้ๆ เบิ่งพุ่นน่ะลิงอ่ะ เออ ลิงน้อย อันนั้นตาฮัก ตาฮักลิงน้อย ไก่ป่า ไก่ป่าพี่น้อง ไก่ป่าบ้านเฮา ไก่ป่า Kangourou แซ่บบ่กินสลัด มีแต่กอไผ่อยู่นี่ La deuxième.
Oui, là-bas, son copain, oui.
เออ มีสองตัว โอ้ อยู่นี่ล่ะ หมูป่า
On le prend, on le met dans le congélateur, hein.
เออ หมูป่าบ่าวแอดตัวนี้ หมูป่าไอ้เสน่ห์
Il y en a un qui, enfin, ils dorment les autres là.
Ah oui, les autres, ils sont à fond.
เอาสาม สองสามตัวนอน หมูป่า ผัดเผ็ด ตาฮักเนาะ
Mignon, un sanglier.
เออ แซ่บเด้อลูก
La grande volière, mais je sais pas par où on rentre.
ผัดเผ็ดแซ่บ
Ah, j'aime trop les petits kangourous là.
สะออนป่ากล้วย แต่เขามาปลูกคือบ่ได้งามปานนี้ฮะ เขาดินนางใช้ต้องเบิ่งดินเขา ป๊าด งามอีหลีป่ากล้วยแม่พุ่นน่ะ ใบตองห่อข้าวต้มเนาะพุ่นน่ะพี่น้อง ออนซอน ป่ากล้วยสวนสัตว์ปารีสเด้อนี่ เออ มาหาคน เออ อยากให้คนเบิ่ง อยากเข้ากล้องเตะ นกหยังล่ะฮะ เอ้ย ผู้ดีแท้ สวยแท้ เจ้าคือผู้งามแท้ เลเบนโหลแยกกันไหมนะเป้ เอ้ย เลเบน เอ้ย เฟลเบน เอ้ย แต่เบนตัวงามแท้ เออ มาหาคน เออ อยากให้คนเบิ่ง อยากเข้ากล้องเตะ นกหยังล่ะฮะ เอ้ย ผู้ดีแท้ สวยแท้ เจ้าคือผู้งามแท้ เลเบนโหลแยกกันไหมนะเป้ เอ้ย เลเบน เอ้ย เฟลเบน เอ้ย แต่เบนตัวงามแท้ Bonjour นกแก้ว แก้วจ้า Bonjour bonjour ไอ้ชงโบลูก ไอ้แก้วจ้าเฮ้ยเนี่ย เนาะตัวใหญ่สีเขียวเนี่ยงามเนาะ สีเขียวข้อเหลือง นกแก้ว นกแก้วน้องแน่น
Je lui dis c'est bon.
คุณอาหารนะไอ้เนาะ
Je lui dis je vais
กินดิบกินดิบคือข่อย ของแก โอ้ตัวบักใหญ่พี่น้องงามเนาะล่ะ ตัวบักใหญ่ เอานี้ไปใส่บางหางคืองามแท้ คือตุ๊กตาแท้ ของแก เสือ เออพุ่นอะเออตัวนี้แหม ของชื่อของแต่ โอ้ bonjour ผู้ค่ะ นี่กกดักดานพี่น้อง นี่กกดักดานกินหยัง เอ้ยเบิ่งดากเพิ่นน่ะ เออ เอาเต้นให้เบิ่งแหน่ <laughs> โจ๊ะจึงจึงจึงโจ๊ะจึงจึง <laughs> เต้นให้เบิ่งแหน่แล้ว <laughs> เสียข่อยเต้นให้เบิ่งลิง <laughs> ไว้ชุดไทยเลยลิงกกดาดานพี่น้อง <laughs> เบิ่งนี่6 โมงแลงแล้ว มาเด้อพี่น้องมาเที่ยว Jardin des plantes de Paris มีสวนสัตว์พร้อมพุ่นน่ะลิงโกกอ่ะ บ๊ายบายลิงโกกดอกดานถึงเวลาออกแล้ว นอนเขียวอย่างสบายใช่เนาะ ลามา โตลามาพี่น้องลามา
Ah oui, avec il y a des autruches avec un lama.
กูกู มีไข่บ่นกกระจอกเทศเอามาต้มมึงเนาะ
<laughs> Ça c'est bon manger ça l'autruche.
โอ้ยอยู่กับลามาพอ
Oh, regarde, c'est là qu'on a le
พ่อน่ะมันยกข้อโพโวอยู่ นกกระจอกเทศพี่น้อง ป้านกเขาทวงตาแม่ตาเจ้าขึ้นใหญ่แต่แม่พ่อน่ะ จ้าเอ๊ะ จ้าเอ๊ะนกเขาทวงตาแม่
Ah, elle est là.
หันหน้ามาทำแม่ เอ้หันหน้ามาเว้าง่ายแท้เนาะ งามนะพี่น้องไว้จะดีตุงละแต่ดีตุงละแต่เฉย <laughs> นกเขาแมว
Je vais tirer par un pied.
แซ่บบ่ แซ่บบ่เบเบ้กองกู โอ้ยมีหยัง อันนี้พี่น้อง กินเฟียง
Trop mignon.
อืม